สวัสดีครับอู่ช่างหลิวหาดใหญ่นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับเจ้าเครื่อง Toyota D4D นะครับ คันนี้มาด้วยอาการ วิ่งไม่ขึ้นอืดนะครับ วิ่งได้ประมาณ 3,000 รอบนะครับ ก็คือเร่งเครื่องได้ประมาณไม่ถึง 3,000 รอบนะครับ ในจังหวะที่วิ่งนะครับ แล้วก็มีอาการไฟเครื่องโชว์นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คอาการดูนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ก็คือเครื่องร้อนนะ เดี๋ยวเราเช็คกันเลย เดี๋ยวรอให้มันโหลด ครบ 100%ก่อนนะครับ ก็กดโอเคครับ แล้วก็กดติ๊กดูทั้งหมดเลยครับ แล้วก็สแกนนะครับ ในระหว่างที่เราสแกน หาโค้ดนะครับ ไฟ ABS มันก็จะกระพริบนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ มันก็ขึ้นมาอยู่โค้ดหนึ่งนะครับ ก็เป็น 22 water ก็อุณหภูมิน้ำนะครับ ตัวนี้อุณหภูมิน้ำจะอยู่ข้างเครื่องนะข้างเครื่องฝั่งท่อ ID เดี๋ยวเรา มาดูค่า Data มันนะครับว่า <coughs> มันมีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ ถ้าค่าเป็นลบแสดงว่าสายไฟอาจจะขาดนะครับ แล้วก็ทำให้อุณหภูมิเย็นฉีดน้ำมันไม่เพียงพอ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รถมีอาการอืดนะครับ เพราะว่ามันจับอุณหภูมิไม่ได้ แล้วก็ สั่งจ่ายน้ำมันมาไม่เพียงพอนะครับ ในอัตราการเร่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าคูลแลนต์ นี้นะครับ แล้วก็โอเคจะลำบากหน่อยนะครับ นะครับ ติดลบ40นะครับ ติดลบ40แสดงว่าสายไฟ อาจจะขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งของเซ็นเซอร์มันนะครับ ว่ามันจะอยู่ในตำแหน่งไหน ตัวนี้ เซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับแต่ว่าอันนี้จะขึ้นที่หน้าปัดอันนี้จะไม่ใช่นะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำจะอยู่แถว ประมาณแถวนี้นะครับ แถว ลูกสูบที่4นะครับแต่ว่ามันจะดูลำบากหน่อยจะมาอยู่ข้างๆนะครับ ครับสำหรับตำแหน่งอุณหภูมิน้ำนะครับก็จะอยู่แถวนี้นะครับแถวสูบที่4อ๋อ นี่ครับปลั๊กมัน ปลั๊กไม่ได้เสียบนะครับ เนี่ยมาดูหน้าตาปลั๊กมันพอเห็นไหมครับ มันจะอยู่บริเวณนี้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ คือปลั๊กไม่ได้เสียบมานะครับก็เลยทำให้ไฟเครื่องโชว์นะเดี๋ยวทำการ เสียบปลั๊กกลับเข้าไปนะครับ ครับหลังจากที่เราแก้ไขเรื่องเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำนะครับก็คือปลั๊กไม่ได้เสียบมานะครับก็เลยทำให้ไฟเครื่องโชว์รถมีอาการวิ่งอืดวิ่งไม่ออกนะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูนะครับ แค่เสียบปลั๊กนะครับไม่ได้ลบโค้ดทีไฟเครื่องก็ดับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูคันเร่งครับ คันเร่งก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดู ค่านะครับ ค่าก่อนหน้านี้ก็คือ-40นะครับแต่ตอนนี้เป็น76นะครับก็คือค่าอุณหภูมิน้ำปกตินะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการเอารถไปเทสทดสอบขับดูนะครับว่า รถ วิ่งดีหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ครับหลังจากที่นำรถไป ทดสอบวิ่งดูนะครับก็ปรากฏว่ารถก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องก็สามารถเร่งรอบได้นะครับได้ปกติออกตัวดีกำลังดีนะครับไม่รอรอบไม่อืดเหมือน ตอนที่มานะครับไฟเครื่องก็ไม่โชว์แล้วนะครับสำหรับพี่ๆน้าๆท่านไหนที่ขับ D4D นะครับ ถ้ามีอาการรถวิ่งไม่ออกอืดวิ่งได้ประมาณ 3,000 รอบแล้วมีไฟเครื่องโชว์นะครับ ให้สันนิษฐานก่อนนะครับว่าอาจจะเป็นเพราะสายไฟ อุณหภูมิน้ำนะครับ อาจจะขาดหรือว่าอาจจะหลุดเหมือนคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ตำแหน่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ เนี่ย มันจะอยู่ แถวแถว ใต้เวคคัมนะครับติดกับเครื่องนะ มันจะเป็นสายไฟ2เส้นนะ ติดอยู่กับเครื่องเลย อยู่ประมาณแถว กระบอกสูบที่4นะครับอยู่ข้างเครื่องเลยให้เราสังเกตดีๆครับ ยังไงก็ ขอบคุณพี่ๆน้าๆที่ติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้าๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสวัสดีครับ